เด็กที่มีแปดลักษณะนี้ที่มี IQ ดี คุณพ่อคุณแม่ควรจะส่งเสริม เด็กที่มี IQ หรือ EQ ดีเนี่ยก็จะแสดงออกตั้งแต่เขายังเล็กเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องมาสังเกตแล้วแหละว่าลูกของเรามีลักษณะเหล่านี้หรือเปล่าที่จะส่งเสริมให้ลูกของเรามี IQ ที่ดี ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือในช่วงที่เขายังเป็นทารกเบบีเนี่ย ทารกคนนั้นหรือว่าเด็กคนนั้นเนี่ยค่ะจะพูดออกเสียงได้เร็ว เช่นการพูดอ้อแออืออานะเวลาเราพูดด้วยเนี่ยทำปากพูดด้วยอ้อแออืออาเนี่ยถ้าเด็กเขามีปฏิกิริยาตอบสนอง มีการพูดคุยด้วย มีส่งเสียงอ้อแออืออาได้ที่เร็วเนี่ยแสดงว่าเด็กคนนั้นเนี่ยจะต้องเป็นเด็กที่ IQ ดีนะคุณพ่อคุณแม่ควรที่จะส่งเสริมหรือว่าพูดคุยบ่อยๆค่ะ ข้อที่สองนะคะก็คือเด็กที่เวลาเราพูดคุยด้วยแล้วเขาจ้องหน้าสบตานะพูดคุยด้วยกับเราทำปากไปด้วย เด็กนี้นะคะจะมีลักษณะ IQ ที่ดีมากๆ เพราะเวลามองหรือว่าเวลาพูดคุยเนี่ยมีการสบตากันเสมอค่ะ ข้อที่สามนะคะก็คือเด็กจะหวงของเล่นของตัวเอง หรือว่าหวงพ่อแม่คนใกล้ชิดนะที่อยู่กับตัวเองนะของเล่นตัวเองไม่อยากให้ใครเอาไปไม่อยากให้คนอื่นเล่นด้วย เพราะว่ามี IQ ที่ดีจดจำนะของเล่นหรือคุณพ่อคุณแม่ที่ตัวเองรักได้ ข้อที่สี่นะคะก็คือเด็กที่สามารถเชื่อมโยงพฤติกรรมต่างๆได้ โดยที่เราไม่ต้องบอกเราไม่ต้องแนะนำอาจจะบอกหรือแนะนำนะในแค่ช่วงแรก ครั้งต่อไปเขาจะจำได้เลยนะคะว่าก่อนทำสิ่งนี้จะทำอะไร และก็หลังจากทำสิ่งนี้แล้วจะทำอะไร เช่นนะคะ ก่อนที่เขาจะกินข้าวนะคะ เราเคยบอกเขาว่าต้องไปล้างมืออ่าเช็ดมือ แล้วก็รับประทานอาหารเมื่อทานอาหารเสร็จก็ให้เช็ดปากล้างมือหรือว่าไปแปรงฟันให้สะอาด ถ้าครั้งต่อไปนะคะเขาจำได้เนี่ยก่อนที่เขาจะจะกินข้าวเราไม่ต้องบอกเลยนะคะเขาไปล้างมือให้สะอาดก่อนเลยกินข้าวอ่าเช็ดปากเช็ดมือล้างมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาสามารถทำกิจกรรมเหล่านี้ได้โดยการเชื่อมโยงพฤติกรรมทั้งก่อนหน้านี้และหลังหน้านี้ได้เองโดยอัตโนมัตินะคะ เด็กคนนั้นมี IQ ที่ดีแน่นอน ข้อที่ห้านะคะก็คือเด็กจะชอบเล่นนะกับเด็กวัยเดียวกันหรือเด็กที่โตกว่านะถ้าเด็กคนนั้นชอบเล่นหัวเราะเสียงดังเล่นของเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะกับเด็กในวัยเดียวกันหรือเด็กบางคนนะคะชอบเล่นกับเด็กที่ตัวโตกว่าหรืออายุมากกว่าเนี่ยบ่งบอกว่า IQ เขาจะดีมากๆเลยค่ะ และก็ข้อที่หกนะคะก็คือ เมื่อพูดจาได้แล้วนะเห็นนั่นเห็นนี่ช่างซักถามสงสัยนะคะถามนู่นถามนี่ถามไม่รู้จักเบื่ออ่าถามนี่คืออะไรนั่นคืออะไรถ้าถามบ่อยๆซ้ำๆเนี่ยนั่นคือแสดงว่าเขามีจินตนาการเขามีความคิดสร้างสรรค์เขามี IQ ที่ดีคุณพ่อคุณแม่ควรที่จะส่งเสริมอย่าแสดงท่าทีรำคาญอย่าไปบล็อกนะความคิดของลูกถามอะไรบ่อยนักหนาบอกไปแล้วอะไรแล้วนะสิ่งอันนี้จะเป็นการไม่สนับสนุนแล้วยังเป็นการบล็อกความคิดหรือว่าจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของลูกนะคะแล้วก็ข้อที่หกนะคะก็คือขออภัยข้อที่เจ็ดนะคะเด็กคนนั้นจะอ่านหนังสือได้เร็วเมื่อถึงเวลานะคะที่เราสอนหนังสืออ่านหนังสือเนี่ยเขาจะอ่านหนังสือได้เร็วมากหรือจะจดจำได้เลยนะเราชี้ภาพต่อไปอ่าตัวหนังสืออาจยังอ่านไม่ได้แต่รู้แล้วนะคะว่านี่คือแอปเปิลสีแดงอ่าหล่นอยู่ใต้ต้นเขาก็จะอ่านไปล่วงหน้าแล้วอ่าแสดงว่าเขามีการจดจำที่ดีมี IQ ที่ดีนะสามารถเชื่อมโยงนะคะในการทำครั้งต่อไปได้และก็ข้อที่แปดนะคะก็คือเด็กคนนั้นจะจำชื่อคนสัตว์สิ่งของนะคะได้ดีมากที่เกี่ยวข้องกับเขานะคะจำได้หมดเลยว่านี่คืออะไรนั่นคืออะไรทั้งที่บางสิ่งบางอย่างเป็นของที่ยากจำชื่อก็ค่อนข้างยากแต่เขาจำได้หมดเขาห่วงของเล่นได้หมดอ่าเพราะฉะนั้นลักษณะแปด เด็กที่มีลักษณะแปดอย่างนี้นะแสดงถึงว่าเด็กคนนั้นมี IQ ดีเราควรที่จะกระตุ้นควรที่จะส่งเสริมนะคะควรที่จะต่อยอดนะในความคิดหรือการกระทำนั้นๆเมื่อเขาทำได้นะคะควรที่จะชมเชยปรบมือนะคะอาจจะให้รางวัลบ้างเล็กๆน้อยๆซึ่งจะเป็นส่งเสริมทำให้เขามีทั้ง IQ ที่ดีแล้วก็ อี คิว ที่ดีนั่นเองค่ะ